ทำอย่างไรเรื่องร้อยแปดพันเก้าถึงจะสมบูรณ์ในแต่ละวัน เป็นไปได้ยากมากๆเลยนะคะ แต่เราก็มีเทคนิคที่ช่วยให้เรามีความสุขได้ง่ายขึ้น การเป็นแม่บ้านหรือการดูแลทุกคนในบ้าน เป็นบทบาทที่สำคัญและเต็มไปด้วยความท้าทาย แม้จะไม่ได้รับการยอมรับมากเท่ากับการทำงานภาคธุรกิจก็ตาม แต่การสำเร็จในการดูแลบ้าน สามารถเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยให้ทุกคนในบ้านสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่นและมีความสุข การจัดการทุกๆอย่างให้สำเร็จในแต่ละวันจึงเป็นการทำงานที่ต้องมีทักษะเฉพาะด้านเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งต้องบริหารเวลา การจัดลำดับความสำคัญ และการดูแลตัวเองให้แข็งแรงพร้อมอยู่เสมอ และนี่คือเทคนิคเพิ่มพลัง และการจัดการชีวิตประจำวันสำหรับแม่บ้านและผู้ดูแลบ้าน เพื่อให้สามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ข้อที่ 1 เริ่มต้นด้วยการวางแผนและการจัดลำดับความสำคัญ การจัดการบ้านต้องได้รับความรอบคอบ การวางแผนที่ดี หากไม่มีการวางแผนที่ชัดเจน คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยและไม่สามารถจัดการทุกอย่างได้สำเร็จ การตั้งเป้าในแต่ละวัน ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรในวันนั้น ลองตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้และเหมาะสมสำหรับวันนั้น เช่น วันนี้จะทำความสะอาดห้องนั่งเล่น หรือจะทำอาหารเย็นเสร็จภายใน 30 นาที หรือจัดลำดับความสำคัญ เรียงลำดับงานที่ต้องทำในแต่ละวัน โดยเริ่มต้นจากงานสำคัญและเร่งด่วนที่สุดก่อน เช่น การเตรียมอาหารให้ครอบครัว หรือการจัดการงานบ้านที่ต้องใช้เวลานาน 2. จัดระบบและลดความยุ่งเหยิงลงค่ะ ความยุ่งเหยิงในบ้านมักจะทำให้เรารู้สึกเครียด แล้วก็เสียเวลาในการค้นหาของต่างๆ ดังนั้นการจัดระเบียบในบ้านจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก 1. แบ่งโซนในบ้าน เช่น ห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องน้ำ แต่ละส่วนของบ้านควรมีการแบ่งงานได้อย่างชัดเจน และกำหนดเวลาสำหรับการทำงานทำความสะอาดทุกพื้นที่ 2. เก็บของให้เป็นระเบียบค่ะ ใช้เวลาทุกวันในการเก็บของที่ไม่จำเป็นออกไป และทำให้พื้นที่ดูสะอาดแล้วก็เรียบร้อยนะคะ ลดการใช้เวลาอย่างยุ่งเหยิง และช่วยลดความเครียดของคุณแม่บ้านได้อย่างเร็วขึ้น 3. มีที่สำหรับเก็บของที่เหมาะสม เช่นการใช้ตู้เย็น การใช้ตู้ การใช้ชั้นเก็บของให้เป็นระเบียบ การใช้กล่อง การใช้ถุงผ้า หรือการใช้ถุงให้เป็นระเบียบ จะช่วยให้คุณประหยัดเวลาในการหาของ แล้วก็รู้สึกลดความเสียเวลาลง คุณก็จะได้ลดความเครียดและมีสมาธิในการทำอย่างอื่นด้วย ต่อไปข้อ 3 ใหญ่นะคะ ก็คือพัฒนาทักษะการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ ลองมาฟังดูนะคะ แม่บ้านหรือผู้ดูแลบ้านหลายคนค่ะ มักจะต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน อย่างเช่นทำอาหารไปด้วย ดูแลเด็กไปด้วย ซักผ้าไปด้วย หรือทำความสะอาดไปด้วย การฝึกฝนทำงานได้หลายอย่างพร้อมกัน ให้ทุกอย่างเดินไปได้ดีขึ้น ทำอาหารไปพร้อมกับการทำงานบ้านไปด้วย เช่น หากคุณกำลังทำอาหารบนเตาใช้เวลานั้น ให้ใช้ ความสะอาดทำความสะอาดโต๊ะไปด้วย เช็ดพื้นไปด้วย ห้องครัวไปด้วย อย่างเช่นเรากำลังทอดไก่ทอดปลา หรือเรากำลังต้มอะไรสักอย่างนะ ในขณะที่มีของตั้งอยู่บนเตาเนี่ย เราก็จะไปทำความสะอาดหรือล้างถ้วยล้างจานอะไรก็ว่าไปนะคะ อันที่2ค่ะ ก็คือฟังพอดแคสต์หนังสือเสียงไปด้วย โอ้ อันนี้ไอเดียดีมากเลยนะคะ ใช้เวลาของคุณแม่บ้านค่ะ ในการซักผ้าทำความสะอาดบ้าน ฟังพอดแคสต์ไปด้วย อาจจะเป็นพอดแคสต์การเสริมแรงบันดาลใจ การทำงานออนไลน์ หรือความรู้อะไรเพิ่มเติม ทักษะในชีวิตเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ใช้เวลาตรงนี้เลยล่ะค่ะในการเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลย การดูแลตัวเองให้ดีค่ะ การดูแลบ้านเป็นภารกิจที่ต้องใช้พลังและร่างกาย จิตใจ ดังนั้นการดูแลตัวเองเนี่ยอย่างเหมาะสม แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ ข้อ 1 ให้เวลากับตัวเอง แม้จะยุ่งมากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเอง เช่น การนั่งอ่านหนังสือ การนั่งฟังเพลง การทำสมาธิ การออกไปเดินเล่นพักผ่อนนะคะ 2 การออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เวลา 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ แม่บ้านธรรมดาก็แค่ 10 นาทีถึง 15 นาทีต่อวันก็ช่วยให้พลังชีวิตของเราเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ ทานอาหารดี ทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ดื่มน้ำมากๆนะคะ เพื่อให้ร่างกายมีพลังในการทำงานหนักต่อไปค่ะ คุณแม่บ้านหลายคนมักจะเก็บอาหารดีๆไว้ให้ลูกไว้ให้สามีแล้วก็ให้คนที่เรารักใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวเราเนี่ยกินอาหารเหลือหรือบางทีเราก็ไม่กินอาหารเลยนะคะ เพราะว่าจะเก็บของดีๆไว้ให้กับคนอื่น อย่างนี้เราคิดผิดและทำผิดด้วยนะคะ ลองปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะ เราเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆ เราจำเป็นที่จะต้องมีพละกำลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ ที่เยอะมากในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นให้กินอาหารดีๆเหมือนกับคนอื่นด้วย เพราะไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าเรามีค่าน้อยกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 ต่อไปนะคะ ใช้เทคโนโลยีช่วยจัดการค่ะ ในยุคนี้นะคะ มีเทคโนโลยีมากมายที่สามารถช่วยจัดการบ้านให้สะดวกขึ้น อย่างเช่น ใช้แอปพลิเคชันจัดตารางเวลา Google Calendar หรือแอปพลิเคชัน To Do List ต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณสามารถจัดการงานต่างๆได้อย่างเป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อช่วยประหยัดเวลา อย่างเช่น การใช้เครื่องซักผ้า เครื่องดูดฝุ่น หรือเครื่องล้างจาน เพื่อช่วยในการทำงานบ้านให้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปข้อที่6นะคะข้อที่ 6 ก็คือเรียนรู้ที่จะขอความช่วยเหลือค่ะ การที่เราเป็นผู้ดูแลบ้านนะคะไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำทุกอย่างเพียงคนเดียว การแบ่งปันงานบ้านกับสมาชิกครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ มอบหมายให้สมาชิกในบ้านสอนให้ทุกคนค่ะ ได้มีส่วนร่วมในการดูแลบ้านด้วย ไม่ว่าจะเป็นการล้างจานจัดโต๊ะทำความสะอาดห้องหับทำความสะอาดเสื้อผ้า ก็สามารถที่จะแบ่งให้กับคนในครอบครัวช่วยแบ่งเบาได้นะคะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น หากคุณรู้สึกว่า เราทำมากเกินไปละ เราเหนื่อยละ เราก็สามารถที่จะเอ่ยปากบอกคนในครอบครัว เพื่อให้เขามีส่วนร่วมในการสร้างบ้านอันอบอุ่นด้วยกันนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอะไรก็ตาม อย่างเช่น การซ่อมแซมบำรุงใด ๆ ก็ตามนะคุณแม่บ้านอาจจะขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อบ้านให้มาช่วยด้วยก็ได้นะคะ ก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อ 7 ค่ะ ข้อสุดท้ายจัดสภาพจิตใจให้พร้อม จิตใจที่สดใสแล้วก็มีกำลังใจจะช่วยให้คุณสามารถการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การรักษาสมดุลทางจิตใจ แล้วก็การมีทัศนคติเชิงบวกเป็นกุญแจสำคัญมากๆนะคะ การทำจิตใจให้ผ่อนคลายทำสมาธิ หายใจลึกๆ หรือแม้แต่การทำกิจกรรมที่ชอบ อย่างเช่น การวาดรูป การจัดดอกไม้ การแต่งตัวสวยๆ การเขียนบันทึก ก็จะช่วยให้เราผ่อนคลาย แล้วก็มีเวลาเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือมองโลกในแง่ดีค่ะ แม้ว่างานบ้านจะเป็นงานที่ท้าทาย แล้วก็หลายสิ่งที่จะต้องจัดการในแต่ละวันนะคะ การมองทุกอย่างในแง่ดี แล้วก็การคิดว่าเรากำลังทำสิ่งที่ดีมีคุณค่า จะช่วยให้เรารู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกความสำเร็จของคนในครอบครัวก็คือความสำเร็จของเราด้วยเช่นกันค่ะ งานแม่บ้านจึงเป็นงานที่สำคัญมากๆเลยนะคะ สรุปก็คือทุกงานบ้านก็คือการสร้างความสำเร็จเล็กๆ ของคุณแม่บ้านนั่นเองค่ะ การดูแลบ้านให้สำเร็จในแต่ละวันอาจจะดูเหมือนเป็นงานที่ไม่สิ้นสุดนะคะ แต่เมื่อเราสามารถจัดการมันได้อย่างมีระเบียบและตั้งใจ สิ่งเหล่านี้เองค่ะ ก็จะกลายเป็นสิ่งสำเร็จเล็กๆ ที่เราสามารถภาคภูมิใจได้ การดูแลบ้านไม่ใช่แค่การทำความสะอาด หรือทำอาหารนะคะ แต่คือการทำความสุขสร้างความสุขและความสงบให้กับทุกคนในครอบครัว และที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลตัวเอง เพื่อให้เราสามารถดูแลคนอื่นได้อย่างดีที่สุดค่ะ หวังว่าเทคนิคเหล่านี้ก็จะช่วยเพิ่มพลังคุณแม่บ้าน และก็สร้างความสำเร็จในการจัดการทุกๆเรื่องได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ